โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ วันนี้มาต่อกันในแบบฝึกหัดที่ 1.3 กันเลยนะครับ เติมคำตอบพร้อมเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ มาดูข้อที่ 1 นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 17 ได้แก่อะไรบ้าง ก็คืออะไรบ้างที่หารด้วย 17 ได้ แล้วก็เติมเลยว่ามี 1 กับ 17 แน่นอนนะครับ เนื่องจากเลข 17 เป็นเลขคี่ เราตัดเลขคู่ทิ้งไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัดเลขคู่ไม่ใช่ตัวประกอบแน่นอน เพราะฉะนั้นเลข 2 ไม่เอา 3 อะไรเป็น 17 มีไหม ไล่ไปเรื่อยๆ 3 อะไรเป็น 17 3 5 15 3 6 18 ไม่มีนะครับ เลข 4 ก็ตัดทิ้ง เลข 5 17 ไม่ลงท้ายด้วย 5 ก็ตัดทิ้ง 6 6 อะไรเป็น 17 ไม่มี เพราะฉะนั้นก็มีแค่ 1 กับ 17 นะครับ ทีนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ เรามาหาตัวประกอบก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นนะครับ ตัวประกอบของ 26 ได้แก่อะไรบ้าง 1 กับ 26 เนื่องจาก 26 เนี่ยเป็นเลขคู่ เลข 2 หารลงตัวแน่นอน ซึ่ง 1 ของ 26 ก็คือ 13 นะครับ ลองไปหารดูเนาะ อันนี้ไปไวหน่อยนะครับ ทีนี้เราลองมาคิดตรงนี้ 26 อะไรคูณกันที่ต้องเป็นเลขเดียวกันนะครับ ไม่เกิน 26 ก็คือ 5 คูณ 5 25 ห้ามเอาเกินนะครับ เพราะฉะนั้นไล่แค่ 5 ตัว ไล่ 5 ไม่เกินเลข 5 แล้วกัน ไม่เกินเลข 5 เพราะว่า 5 คูณ 5 เป็น 25 นะครับ มากสุดคือเลข 5 มาถึงเลข 2 แล้ว ต่อไปเลข 3 26 หารด้วย 3 ได้ไหม 3 8 24 3 9 27 ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไปเลข 4 4 8 32 นะ 4 6 24 4 7 28 ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไป 5 5 26 ไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข 5 ก็ไม่ได้ แล้วเมื่อกี้บอกว่าไล่ไม่เกินเลข 5 เพราะฉะนั้นก็มีแค่นี้นะครับ ต่อไป 33 มีเลขอะไรบ้าง 1 กับ 33 เนื่องจากอันนี้เป็นเลขคี่ เลข 2 ตัดทิ้งนะครับ ก็ถัดไปเลยเป็นเลข 3 3 คูณอะไรเป็น 33 31 เนาะ อันนี้ไม่ยาก เลข 4 ก็ตัดทิ้ง เพราะมันเป็นเลขคี่ 5 ก็ไม่ได้ 6 ก็ไม่ได้ ไล่ถึงแค่ 6 พอ เพราะอะไร 6 คูณ 6 เป็น 36 สังเกตมันเกินนี้ ถ้ามันเกินแล้วเราก็ไม่ต้องไล่นะครับ ต่อไป89ก็น่าจะไล่ถึงแค่เลข9นะครับ9 9 81แค่นี้นะครับ ก็ไล่ถึงแค่เลข9พอมา1กับ89 2ไม่ได้เพราะมันเป็นเลขคี่นะครับ2ตัดทิ้ง3ล่ะ3อะไรเป็น89ลองหารดู3อะไรไม่เกิน8 3 2เป็น6 8ลบ6เหลือ2ดึง9ลงมา3และ29มีแต่3 9 27ไม่ลงตัวนะครับก็ไม่ได้เลข3เลข4ก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเลขคี่นะครับตัวตั้งเลข5ก็ไม่ได้เพราะเลข89ลงท้ายด้วยเลข9 6ก็ไม่ได้นะครับเพราะเป็นเลขคู่เลข6เป็นเลขคู่นะครับ มาถึง6ละ7 7และ89ลองหารดู7 1เป็น7 8ลบ7เหลือ14ไม่ใช่80 89สิเนาะ ดึง9ลงมาเป็น19อย่างนี้7อะไรเป็น19มีแต่7 2 14ก็ไม่ลงตัวอีกแล้ว เลข7ก็ไม่ได้เลข8ก็ไม่ได้เพราะเป็นเลขคู่นะครับ ไม่ใช่ตัวประกอบของเลขคี่ ก็เหลือเลข9 9 9 81 90เป็น90สังเกตว่ามันเลย89ไปแล้วเพราะฉะนั้นหมดแล้วนะครับ หน้าแรกก็จะตามนี้นะครับ ทีนี้มาติ๊กถูกในช่องว่าเป็นจำนวนเฉพาะ หรือว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับดูง่ายๆเลยถ้าเป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยก็คือ จะมีตัวประกอบแค่2ตัว ตัวประกอบ2ตัว คือ1และตัวมันเองนะครับ ถ้ามันมีแค่เลข1กับตัวมันเองเนี่ย จะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ อันนี้นะจำนวนเฉพาะ แต่ถ้ามันมีมากกว่านั้นก็จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ มาดูข้อที่1ก็มีแค่เลข1กับเลข17นะเลข17ก็คือตัวมันเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น จำนวนเฉพาะนะครับ แล้วก็ใส่เหตุผลตามที่ครูเขียนเมื่อกี้เลยครับ มีตัวประกอบ เพียง2ตัว คือ1และ17นะครับนะหรือ1และตัวมันเองก็ได้นะครับ ต่อไปอันนี้ใช่จำนวนเฉพาะไหมมันมีแค่2ตัวหรือเปล่า ข้อนี้มันมีตั้ง4ตัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบ มากกว่า2จำนวน ถ้ามากกว่า2ตัวเนี่ย จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ มากกว่า2ตัว ไปอันที่3เป็นไหม นี่ก็ไม่เป็น เหตุผลก็เหมือนข้อที่แล้วนะครับมีตัวประกอบ มากกว่า2ตัว เริ่มเป็นหรือยังข้อสุดท้ายเป็นไหมเอ่ยลองดูซิ1มีตัวประกอบแค่1กับ89ก็เลยเป็น จำนวนเฉพาะนะครับ เพราะมีตัวประกอบ 2ตัว คือ1และ89นะครับ เป็นไงยากไหมเอ่ย เนาะ มาดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ จงระบุว่าจำนวนนับที่กำหนดให้เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ถ้าเป็นเนี่ยให้ติ๊กถูกถ้าไม่เป็นให้ติ๊กผิดนะครับ นะ ก็ลองคิดง่ายๆก็คือ ให้หาเลขนะครับ หาเลขมาหาร ที่ไม่ใช่เลข1เลข1นะครับ แล้วก็หรือตัวมันเอง ตัวมันเองแล้วกัน ถ้าหารได้เนี่ย จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะ จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นลองหาเลขมาหารนะครับ ถ้าหารได้เนี่ยจะไม่เป็นจำนวนเฉพาะเลย19อะไรหารได้อะไรหาร19ได้ที่ไม่ใช่1กับ ตัวมันเองก็คือเลข19อะไรที่หารได้4ได้ไหม5ได้ไหม6ได้ไหม ถ้าเราลองคิดดูเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าเป็นจำนวนเฉพาะเราก็ติ๊กถูกไว้ก่อน ทีนี้21อะไรหาร21ได้ จากการคิดนะครับ21หารด้วย3ได้3 7 21แบบนี้ ไม่ใช่21ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่นอน ไม่เป็นนะครับ เรามาใส่เหตุผล เพราะ 21มี เพราะ3เป็นตัวประกอบของ21เราไม่จำเป็นต้องหาทุกตัวนะครับ หาให้ได้แค่ตัวหนึ่งก็พอละให้เรารู้ว่า เป็นหรือไม่เป็นนะครับ ความจริงยังมีมากกว่านี้นะแต่ถ้าหามันอาจจะใช้เวลาสักหน่อย จะมีเลข3เลข7อีกนะครับ59อะไรหารได้ นอกจาก1และ59มีไหม ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ59เนี่ยจะไม่มีเลยนะครับสักตัวเดียว ที่หารได้นอกจาก1และ59ต่อไป73ลองคิดสิว่าอะไรหารได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 73เนี่ย ต้องไม่เกิน9คูณ9นะครับ เพราะฉะนั้นไล่ไปแค่9ตัวพอ87ก็เหมือนกัน อะไรหารได้ ลองคิดสิ ถ้าเป็นเนี่ย แสดงว่ามีตัวประกอบ แค่2ตัว เพียง2ตัวแล้วกันเหมือนหน้าที่แล้วนะครับ คือ1และตัวมันเอง1และ19ข้อ3ก็เหมือนกัน มีตัวประกอบเพียง2ตัว คือ1และ59ทีนี้ลองหาว่าอะไรหาร73ได้ที่ไม่ใช่1และ73นะครับ คำตอบก็คือไม่มีนะครับ เนื่องจาก73ไม่มีอะไรหารได้ลงตัวเลย นอกจาก1และ73นะครับ มา เขียนลงไปเลย สุดท้าย87ล่ะ อะไรหาร87ได้ที่ไม่ใช่1กับ87 ลองคิดดูนะครับ ไล่เลขไม่ต้องเยอะหรอก ไม่เกินเลข9ถ้าไม่มีอะไรหารได้เลยนอกจากเลข1ก็แสดงว่าเป็นนะครับ ถ้าเราท่องสูตรคูณบ่อยๆนะมันจะนึกออกนะครับ ว่า3เนี่ย เป็นตัวประกอบ ของ21ของ87นะครับ ลองหารดู ว่าจริงหรือเปล่า87หารด้วย3 3อะไรไม่เกิน8 3 2เป็น6 8ลบ6เหลือ2ดึง7ลงมา3ละ27 3 9 27นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม หารลงตัวเพราะฉะนั้น เนื่องจากมีเลขอื่นที่ไม่ใช่เลข1กับเลข87นะครับ ก็จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะแบบนี้ นั่นเอง ทีนี้มาข้อสุดท้ายนะครับจำนวนนับตั้งแต่1ถึง100เนี่ยมีจำนวนเฉพาะกี่ตัวและจำนวนใดบ้าง จากข้อเมื่อกี้เห็นไหม ก็จะมีเลข19เลข5 19เลข73มันจะมีหลายตัวมากนะครับที่เป็นจำนวนเฉพาะ วันนี้เราจะมาบอกเลยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องทำตารางร้อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาเหมือนให้หาเลยนะ มันจะมีทั้งหมด25ตัวนะครับ นะตั้งแต่1ถึง100เนี่ย จำไว้ให้ดีเลยนะครับถ้าจำได้เนี่ยชีวิตมันจะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กลับมาเปิดหน้านี้ดูนะครับหน้าที่9เนี่ยนะครับจำไว้เลย มี25ตัวได้แก่2เลข3เลข5เลข7เลข11เลข13เลข17เลข19เลข23นะครับ เลข29 31 37 41 43 47 53นะครับ59 61 67 70 73 79 83 89และ97นะครับ เลขเหล่านี้นะครับเป็นเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ และไม่เกิน100นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดกลับมาหน้านี้นะครับ หรือใครจำได้เนี่ยจะดีมากนะครับเวลาทำ เรื่องครนหรมใน แบบฝึกหัดต่อๆไปเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องจำนวนเฉพาะก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ